ร้องขอความช่วยเหลือแต่สิ่งที่เธอบอกกลับทำให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือน มีความลับที่ใครก็ไม่อยากให้คุณรู้ เสียงกรีดร้องของเธอที่ชี้ไปใต้ท้องรถบรรทุกนั้น เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นของบางสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน อะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และใครที่ยังคงคอยเฝ้าดูอยู่ คุณจะเชื่อได้ไหมว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้ทำให้ทุกอย่างที่คุณรู้กลายเป็นเรื่องโกหก ติดตามชมจนจบเพื่อหาคำตอบที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้รู้ เด็กหญิงตัวเล็กผิวคล้ำผมยุ่งเหยิง เดินเร่ร่อนอยู่หน้าสถานีขนส่งกลางเมือง เสื้อผ้าของเธอขาดวิ่นเปื้อนดินและฝุ่น มือเล็กๆถือกระป๋องสนิมไว้แน่น เสียงรถบรรทุกคำรามอยู่รอบด้าน กลิ่นควันดำคลุ้งไปทั่วอากาศ ผู้คนเดินผ่านเธอไปเหมือนไม่มีตัวตน ไม่มีใครเหลียวมองไม่มีใครหยุดฟัง แต่จู่ๆเด็กหญิงก็ชะงัก ดวงตาเบิกกว้างจ้องไปที่บางอย่างใต้รถบรรทุก เธอกรีดร้องเสียงแหลมสูงจนทุกคนหันขวับ มีอะไรอยู่ใต้รถ เธอตะโกนพลางชี้นิ้ว เสียงจอแจเงียบลงทันที คนขับรถบรรทุกเบรกรถอย่างแรง ผู้โดยสารหลายคนวิ่งกรูกันมา ทุกสายตาหันไปทางที่เด็กหญิงชี้ ใต้ท้องรถเป็นเงาดำไหววูบ เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ตรงนั้น ชายคนหนึ่งก้มลงไปใต้รถ เขาชะงักหน้าถอดสีก่อนจะผงะถอยหลัง มันคือเด็กอีกคน เสียงของเขาสั่นไหวจนแทบไม่เป็นคำ ทุกคนเงียบงันใบหน้าซีเซียวด้วยความตกใจ แม่คนหนึ่งกรีดร้องลั่นเมื่อเห็นร่างเล็กใต้รถ เด็กชายคนหนึ่งถูกมัดมือมัดเท้า ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เด็กหญิงขอทานวิ่งเข้าไปหาเด็กชาย เธอนั่งลงข้างๆร้องไห้ออกมา เขาเป็นน้องชายของหนู เสียงของเธอสั่นสะท้านร่างเล็กสั่นเทา พวกมันเอาเขาไปเมื่อคืนนี้ เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆด้วยแววตาเจ็บปวด หนูหนีมาได้แต่เขาไม่ทัน ทุกคนเงียบ อากาศรอบตัวเหมือนเย็นลงทันใด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่งมาถึง รีบพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถช่วยเด็กชายออกมา เด็กชายยังหายใจ แต่ร่างกายอ่อนแรงเหมือนแบกรับความเจ็บปวดเกินวัย ตำรวจถามเด็กหญิงว่าใครเป็นคนทำ เธอหลบตาเสียงเบาราวกระซิบ คนขับรถเขาเป็นหนึ่งในพวกนั้น ทุกสายตาหันไปที่ชายร่างใหญ่ในชุดคนขับ เขาถอยหลังดวงตากวาดมองหาทางหนี ก่อนจะวิ่งพรวดออกไปจากกลุ่มฝูงชน เสียงตะโกนของตำรวจดังลั่น จับมันไว้ เจ้าหน้าที่สามนายวิ่งไล่ตาม ฝูงชนแตกกระจายเปิดทาง ชายคนขับวิ่งลัดเลาะไปทางลานจอดรถ แต่เขาช้ากว่าที่คิด เจ้าหน้าที่กระโจนเข้าล็อกตัวเขาไว้ทัน เสียงร้องโวยวายเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ปล่อยฉัน ฉันไม่รู้เรื่อง แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดนั้นอีกแล้ว เด็กหญิงยืนดูภาพตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเศร้า เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับขึ้นรถสายตรวจ ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่ยังช็อกกับเหตุการณ์ อีกมุมหนึ่ง เด็กชายถูกอุ้มขึ้นเปลสนาม เขากระพริบตาช้าๆจับมือน้องสาวแน่น แม้จะไม่มีแรงพูดแต่แววตาเขาบอกทุกอย่าง เจ้าหน้าที่เริ่มสอบถาม เด็กหญิงพยายามเล่าเท่าที่จำได้ มันมีโกดังเก่าหลังตลาด ที่พวกมันใช้ขังเด็ก เสียงเธอสั่นไหวแต่ชัดเจน เจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มขยับตัวทันที มีบางอย่างใหญ่กว่าที่คาดไว้ เสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง แว่วไกลออกไปอย่างรีบร้อน ผู้คนที่มุงดูเริ่มซุบซิบ ความเงียบถูกแทนที่ด้วยคำถามนับไม่ถ้วน เด็กพวกนี้ถูกพาไปจากไหน มีกี่คนที่ยังไม่เจอ มีใครเกี่ยวข้องอีกบ้าง เด็กหญิงนั่งกอดน้องไว้แน่น ในอ้อมแขนเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าว ไม่มีใครสังเกตว่า ที่มุมหนึ่งของสถานีขนส่ง ชายแปลกหน้าอีกคนหนึ่ง ยืนมองเหตุการณ์อย่างเงียบๆ ในมือเขาถือโทรศัพท์ นิ้วกดข้อความสั้นๆก่อนจะเดินหายเข้าไปในฝูงชน ข้อความที่เขาส่งออกไป ปรากฏเพียงคำสั้นๆ แผนแตกเตรียมย้ายเด็กทันที โทรศัพท์ถูกปิดและหักครึ่ง เขาโยนมันลงถังขยะโดยไม่หันกลับ ไม่มีใครทันสังเกต ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร ที่สถานีขนส่ง เสียงตำรวจยังคงวุ่นวาย เจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่ สอบถามพยานและตรวจสอบกล้องวงจรปิด ผู้คนยังยืนออกันอยู่รอบๆ ความตื่นตระหนกยังไม่จางหาย เด็กหญิงนั่งเงียบกอดน้องไว้ไม่ปล่อย เธอเหมือนจะรับรู้ว่าทุกอย่างยังไม่จบ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งนั่งลงข้างเธอ เอามือแตะบ่าเบาๆ หนูเก่งมากที่ช่วยน้องไว้ได้ เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆ น้ำตาไหลอาบแก้มสกปรก มันยังมีอีกหลายคน ยังอยู่ในนั้น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบงัน ราวกับอากาศหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ ตำรวจชะงักสายตาก่อนหยิบวิทยุขึ้น เสียงสั่งการดังขึ้นอย่างเร่งรีบ ทุกวินาทีต่อจากนี้ คือการแข่งขันกับเวลา แต่ที่อีกฟากของเมือง ในความมืดของโกดังร้าง เสียงประตูเหล็กบานใหญ่ค่อยๆเปิดออก ชายสามคนเดินเข้าไปพร้อมไฟฉายในมือ ในความมืด แววตาของเด็กนับสิบจ้องมองออกมาเงียบๆ พวกเขาไม่ร้องไห้ ไม่ส่งเสียง เพราะพวกเขาเรียนรู้แล้ว ว่าเสียงใดๆจะทำให้เจ็บยิ่งกว่าเดิม เด็กบางคนถอยกรูดไปติดผนัง สายตาหวาดกลัวจ้องเขม็งไปที่ชายตรงหน้า อย่าคิดหนี เสียงทุ้มต่ำดุดันดังขึ้นพร้อมแววตาไร้ความเมตตา เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งสั่นสะท้าน เธอกอดตุ๊กตาผ้าเก่าๆไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ชายอีกคนโยนถุงกระสอบออกมา เอาพวกมันใส่นี่จะได้ไม่ส่งเสียงระหว่างขนย้าย เด็กทุกคนเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นเบาๆกระจายทั่วโกดัง แต่ไม่มีใครกล้าขัดขืน เพราะทุกคนรู้ดีว่าการขัดขืนหมายถึงอะไร ทันใดนั้นเอง เสียงดังปัง ดังมาจากด้านนอกโกดัง ทั้งสามชายชะงักหันไปทางประตูทันที เสียงฝีเท้าหนักและเร่งรีบใกล้เข้ามา พร้อมแสงไฟจากรถตำรวจที่สาดผ่านรอยแตกร้าวของกำแพง พวกมันมาแล้ว หนึ่งในชายตะโกนลั่นรีบคว้าปืนขึ้นมาในทันที เด็กบางคนกรีดร้อง บางคนหลับตาแน่นด้วยความกลัวสุดขีด ประตูโกดังถูกถีบกระเด็น เจ้าหน้าที่หลายนายบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนวางอาวุธดังกึกก้อง พร้อมเสียงปืนขู่ดังขึ้นเพื่อหยุดยั้ง ไฟฉายหลายดวงส่องจ้าทั่วทั้งโกดัง แสงจ้าส่องใบหน้าของเด็กที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและฝุ่นสกปรก ชายสองคนยกมือขึ้นยอมจำนน แต่หนึ่งในนั้นวิ่งหนีไปทางด้านหลัง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งวิ่งตาม เสียงฝีเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนในความมืด ภายในโกดัง เด็กหญิงที่กอดตุ๊กตาค่อยๆเปิดตาอีกครั้ง เธอมองเห็นเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ใบหน้าอ่อนโยนแววตาอ่อนโยนยิ่งกว่าแสงไฟใดๆ ไม่เป็นไรแล้วลูกปลอดภัยแล้ว เสียงนั้นเบาแต่มั่นคง เด็กหญิงโผล่เข้ากอดทันที เสียงสะอื้นพรั่งพรูในอ้อมแขนนั้น ข้างนอกโกดัง ชายคนสุดท้ายยังคงวิ่งหนี แต่เขาไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนเฝ้าดูอยู่ในเงามืด ในเงามืดหลังโกดัง ร่างสูงในเสื้อคลุมยืนพิงกำแพงเก่า เขาจ้องมองชายที่วิ่งหนีด้วยแววตานิ่งเฉย มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในเสื้อโค้ท เมื่อชายผู้หลบหนีวิ่งผ่าน เสียงแหลมของวัตถุบางอย่างเฉือนอากาศดังฉึก ร่างนั้นชะงัก มือแตะที่ข้างลำตัวก่อนจะทรุดลงกับพื้น ไม่มีเสียงปืน ไม่มีเสียงร้อง เพียงเงียบงันและเลือดสีเข้มที่ค่อยๆซึมออกมา ชายในเสื้อคลุมเดินเข้าไปช้าๆ หยิบของบางอย่างออกจากกระเป๋าของผู้ตาย เป็นสมุดบันทึกขนาดเล็ก เต็มไปด้วยรหัสและรายชื่อ เขาเปิดดูอย่างรวดเร็ว แล้วหยุดที่หน้าหนึ่ง ชื่อของเด็กหลายคน พร้อมวันที่และราคาที่ระบุไว้ข้างหลัง ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ ยังไม่หมด ยังมีอีก จากนั้นเขาก็เดินหายไปในเงามืด ปล่อยให้เสียงไซเรนไกลๆยังคงดังต่อเนื่อง ที่หน้าประตูโกดัง เด็กๆถูกห่อด้วยผ้าห่ม เจ้าหน้าที่ให้ขนมและน้ำดื่ม แต่แววตาของพวกเขายังคงว่างเปล่า ยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เด็กหญิงคนหนึ่งหันไปมองความมืดเบื้องหลัง เธอรู้ว่าบางอย่างยังไม่จบ ยังมีอีกหลายคนที่ยังอยู่ในเงา และเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ขณะเจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงเด็กๆขึ้นรถพยาบาล สายตาของเด็กหญิงยังคงจับจ้องไปทางความมืด ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ เขายังอยู่คนที่ช่วยเรา เจ้าหน้าที่หญิงที่อยู่ข้างเธอชะงัก ใครลูก ใครที่หนูหมายถึง เด็กหญิงไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆ แววตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เกินวัยจะเข้าใจ รถพยาบาลเริ่มเคลื่อนออกจากพื้นที่ ไซเรนเบาๆดังก้องไกล บนเบาะท้าย เด็กหลายคนหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า แต่เด็กหญิงยังคงลืมตา เธอกอดตุ๊กตาแน่นแววตาจ้องออกไปยังหน้าต่าง ในเงาสะท้อนของกระจก เหมือนจะมีเงาของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ไกลๆข้างถนน มองมาทางรถพยาบาลอย่างเงียบๆ แล้วเงานั้นก็หายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง โทรศัพท์เครื่องหนึ่งส่งเสียงสั่นเบาๆ บนหน้าจอมีข้อความเข้าใหม่ ตำแหน่งล่าสุดของเด็กกลุ่มถัดไปยืนยันแล้ว มือของใครบางคนแตะจอเบาๆ ใบหน้าอยู่ในความมืดมองไม่เห็นรายละเอียด เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น เกมนี้เพิ่งเริ่ม เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆจางลง เหลือเพียงความเงียบปกคลุมห้องมืด ชายผู้อยู่หลังหน้าจอ กดปิดโทรศัพท์แล้วหยิบแผนที่กระดาษขึ้นมาคลี่ มีรอยขีดวงไว้หลายจุด บางแห่งอยู่ในตัวเมือง บางแห่งเป็นพื้นที่ร้างไร้คนอาศัย ทุกวงกลมมีชื่อเด็กขีดไว้ข้างๆ และตัวเลขชุดหนึ่งที่ยังไม่มีใครเข้าใจ เขาหยิบปากกาขึ้น วงจุดใหม่บนแผนที่อย่างช้าๆ คืนนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้ ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปยังสถานี ภายในห้องสอบสวน ชายคนขับรถบรรทุกนั่งเงียบ มือติดกุญแจและมีแผลถลอกบนใบหน้า เจ้าหน้าที่เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าเขาจอดรถหน้าตึกโกดังหลายครั้งก่อนเกิดเหตุ นายจะบอกอะไรกับเราบ้าง เสียงของสารวัตรดังขึ้นชัดเจน ชายคนนั้นยิ้มเหยียด ผมก็แค่รับจ้างขับรถ รับจ้างพาเด็กไปขายงั้นเหรอ อีกเสียงสวนกลับอย่างเหลืออด เขายังคงยิ้ม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า พวกคุณยังไม่รู้หรอกว่าพวกคุณกำลังเล่นกับอะไร สารวัตรชะงักไปครู่หนึ่ง คำพูดนั้นไม่ใช่แค่การขู่ธรรมดา มันฟังดูเหมือนคำเตือน ขณะเดียวกัน ที่โรงพยาบาลเด็ก เด็กชายที่ถูกพบใต้รถบรรทุก ยังนอนไม่รู้สึกตัวในห้องฉุกเฉิน ข้างเตียง เด็กหญิงขอทานยังคงจับมือน้องไว้แน่น เธอเงียบไม่พูดอะไร เพียงแค่กระซิบเบาๆข้างหูน้อง เราจะรอดไปด้วยกัน หนูสัญญา แสงไฟในห้องสลัวลง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในมุมหนึ่งของห้อง กล้องวงจรปิดหมุนช้าๆตามการตั้งค่าอัตโนมัติ มันไม่ได้บันทึกแค่ความปลอดภัย แต่มันกำลังถูกใครบางคนเฝ้าดูอยู่จากที่ไกล ฮ่าฮ่าบนจอมอนิเตอร์ในห้องเงียบแห่งหนึ่ง ภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏชัดทุกมุมของโรงพยาบาล ชายคนหนึ่งนั่งเงียบอยู่หน้าจอ ใบหน้าอยู่ในเงามืดมีเพียงแสงไฟจากจอสะท้อนแววตา เขาซูมภาพไปยังเตียงของเด็กชาย ดูมือเล็กๆที่ถูกพี่สาวจับไว้แน่น นิ้วของเขาแตะที่หน้าจอเบาๆ เหมือนจะสัมผัสตัวเด็กผ่านภาพ จากนั้นเขาพิมพ์ข้อความสั้นๆลงในแป้นพิมพ์ เด็กหมายเลข 17 ฟื้นตัวเร็วเกินคาดต้องรีบเคลื่อนย้าย ส่งแล้ว ข้อความหายวับไปจากหน้าจอทันที ทางฝั่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลเดินเข้ามาในห้อง หญิงสาวยิ้มอ่อนพลางตรวจดูเครื่องวัดชีพจร แต่สายตาแอบเหลือบมองกล้องเล็กที่ซ่อนอยู่หลังนาฬิกาแขวนผนัง เธอพยักหน้าเบาๆ เหมือนรับคำสั่งจากใครบางคนที่มองอยู่ ไม่มีใครสงสัยไม่มีใครรู้ ว่าเธอไม่ใช่แค่พยาบาลธรรมดา ขณะที่เด็กหญิงหลับตาลงข้างเตียงน้อง ความเหนื่อยล้าทำให้เธอเผลอเคลิ้มหลับ ประตูห้องเปิดแง้มออกช้าๆ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาไม่ต่างจากลมหายใจในความมืด เงาร่างหนึ่งเคลื่อนผ่านแสงไฟสีขาวนวล ใกล้เข้ามาทีละก้าวทีละก้าว เงาร่างนั้นเดินช้าๆ เสียงฝีเท้าหยุดเมื่อมันมาถึงข้างเตียง เด็กหญิงยังคงหลับตาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า มือของเธอยังคงจับมือน้องชายแน่น ในความมืดนั้น เงาของชายคนนั้นยืนอยู่เงียบๆไม่เคลื่อนไหว เขามองไปที่เด็กหญิงที่หลับ แล้วหันมามองไปยังหน้าจอที่แสดงสภาพของเด็กชาย แววตาของเขามีความมืดมนไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงแค่พิจารณาสถานการณ์อย่างไร้ความรู้สึก มือของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋า และหยิบโทรศัพท์ออกมา เขากดปุ่มส่งข้อความ ข้อความนั้นถูกส่งไปถึงที่หมาย สิ่งที่ต้องทำเสร็จสิ้นภายในคืนนี้ จากนั้นเขาวางโทรศัพท์ลง และหยิบเครื่องมือบางอย่างขึ้นมาจากกระเป๋า ในห้องนั้น บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ แต่ทันใดนั้น เสียงเบาๆจากเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นอย่างผิดปกติ มันเริ่มเร็วขึ้น ช้าลง จนเสียงดังขึ้นจนแทบจะเหมือนกับเสียงเตือนภัย ชายคนนั้นมองไปที่เครื่องมือที่เขาถือในมือ มันคือเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ เขายิ้มเล็กน้อย และก้มลงไปข้างเตียงเด็กชาย แต่เพียงแค่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ดังขึ้นใกล้เข้ามา เขาหันไปมองอย่างรวดเร็ว และทิ้งทุกอย่างลงบนพื้น เขาถอยหลังไปช้าๆ หายไปในความมืดที่มุมห้อง เจ้าหน้าที่พยาบาลเข้ามาพอดี หันมองรอบห้องอย่างระแวดระวัง เธอไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ภายในใจของเธอ เธอรู้ว่าอันตรายยังไม่จบ เธอลองหันกลับไปมอง แต่ไม่พบร่องรอยของชายคนที่เคยยืนอยู่ เพียงแค่ความเงียบ ที่ยังคงอยู่ในอากาศ เจ้าหน้าที่พยาบาลก้าวไปข้างเตียง เธอเหลือบมองที่เด็กชายที่นอนหลับลึกอย่างสงบ มือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อย เธอหยิบเข็มฉีดยาอีกหนึ่งเข็มขึ้นมา ซ่อนมันในมืออย่างรวดเร็ว มันไม่ควรเกิดขึ้นที่นี่ เธอกระซิบเบาๆกับตัวเอง แล้วเริ่มตรวจเครื่องมือที่ยังทำงานอยู่บนเตียง เสียงฝีเท้าหนักดังมาจากทางเดิน เธอหันขวับไปทันที แต่มันคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง มีอะไรผิดปกติไหมครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เธอหันมายิ้มแย่ๆ ไม่ค่ะทุกอย่างปกติ แสงไฟในห้องกระพริบไปมา เหมือนจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง เสียงจากห้องข้างๆดังขึ้น เหมือนจะมีการเคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบ เธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศ บางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในมุมมืดของโรงพยาบาล ชายในเสื้อคลุมเดินออกจากห้องแห่งหนึ่ง ดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เขาก้มมองไปที่โทรศัพท์ในมือ ข้อความใหม่ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ สิ่งที่ทำในคืนนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง เขาหยุดเดินมองไปที่ประตูห้องผู้ป่วย ห้องที่เต็มไปด้วยความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย ในที่สุด เขาก็หันหลังและเดินจากไป เหมือนทุกสิ่งในโลกนี้มันเป็นแค่เกมที่เขาควบคุมได้ เวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน ความตึงเครียดในเมืองเริ่มเบาลง เหมือนทุกคนเริ่มหายใจได้อีกครั้ง แต่ในความเงียบนี้ยังมีบางสิ่งที่ไม่ได้หายไป ในห้องพักผู้ป่วย เด็กหญิงนั่งเงียบข้างเตียงของน้องชาย เธอมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความเศร้า เราจะไม่เป็นเหยื่อของใครอีกแล้ว เธอกระซิบกับตัวเอง มือของเธอยังคงจับมือน้องชายแน่น เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่พยาบาลดังขึ้น เท้าก้าวเข้ามาและยิ้มให้เด็กหญิง คุณหนูพักผ่อนเถอะค่ะ เสียงพยาบาลอ่อนโยน ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในสายตาของเด็กหญิง ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยและความกังวล เธอรู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ยังคงหลอกหลอน เมื่อเจ้าหน้าที่พยาบาลเดินออกไป เด็กหญิงหันไปมองหน้าต่างที่เปิดไว้ แสงจันทร์ส่องเข้ามาผ่านกระจก และในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงฝีเท้าเบาๆจากทางเดิน เสียงที่รู้สึกคุ้นเคยเกินไป เธอหันกลับไปมอง ใบหน้าของชายในเสื้อคลุมปรากฏในความมืด เขามองเธอด้วยแววตาที่ไม่มีความรู้สึก คุณยังไม่ปลอดภัย เขากล่าวเบาๆ และมันจะไม่จบแค่ตรงนี้ เด็กหญิงก้มลงมองที่มือน้อง แววตาของเธอเต็มไปด้วยความท้าทาย มันจะจบตรงนี้แหละ เธอกระซิบ ชายในเสื้อคลุมมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะหายไปในความมืดของโรงพยาบาล และในคืนนั้น เมื่อแสงจากดาวเต็มท้องฟ้า เด็กหญิงรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่มืดมิดยังรอคอยอยู่ แต่เธอจะไม่ยอมให้มันหลอกหลอนเธออีก จบ